ฮาดใส่เลยพี่น้อง เอา นี่ จังสีแม่นบาดพี่น้องเอ้ย จวดจ้าด <laughs> บังจอได้จังเลย เอา โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง จ่ากวางเอาปลาโอบเกลือเนาะ หรือปลาเผานั่นเองพี่น้องเนาะ มาฝากพี่น้องครับ ใส่กันกับน้ำตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง นี่ อยู่ข้างล่างนี่ครับ ผักแกล้มสองสามอย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นหอมแน่ ผักกาดนะครับ ผักกะเดาบ่ได้ลวกครับพี่น้อง แล้วก็ย่างผักกาดขาวแล้ว สลัดน้อยหนึ่ง ที่จริงแล้วเป็นปลาเผาเด้อพี่น้อง ผมได้น้ำจิ้มเพิ่นมาอยู่ แต่ว่าผมบ่ค่อยมักน้ำจิ้มนั่นนะครับ ผมสิเอาน้ำตำบักหุ่งนี่ครับ ฮาดพี่น้อง <laughs> มา ฮาดใส่เลยพี่น้อง เอา นี่ จังสีแม่นบาดพี่น้องเอ้ย จวดจ้าด <laughs> บังจอได้จังเลย เอา โอ้ คัก แซ่บพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้กินอยู่ครับ มา มาพี่น้องมา <laughs> ยาวปลาเผา ฮาดน้ำตำบักหุ่ง <laughs> เคี่ยวก่อน โอ้ เนี่ยขาวๆพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คำแรก แม่นพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใส่โลกว่ามั้ง โลขีดมั้ง อ้ายเพิ่นขี่รถผ่านพี่น้อง <laughs> บีบแตรใส่ครับ เนื้อปลาสดด้วยครับพี่น้อง นิ่มหวานครับ เดี๋ยว ก้างคงสิหลายนะ เป็นจั่งใดดีครับ รสชาติ คือจั่งปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> คือกันครับ โอ้ มัน สด พุงเพิ่นครับ หนังกินได้อยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามันจะมีเกล็ด เพิ่นบ่ได้เอาเกล็ดออกเนาะ กินได้อยู่ครับ บางท่านก็บ่กินนะครับ แต่มันกินได้ แต่มันสิเกลือหลาย <laughs> นิดนึง สิทรงเค็มๆ สิกลับทางปลาได้แบบพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่ครับ <coughs> เพิ่นว่าให้ดึงกระดูกออกเลยพี่น้อง เออ นั่น ให้มันหักก่อน ปึ๊บ ออกมา ชี้ ดึงออกเลยพี่น้องบาด นั่น <laughs> อันนี้หลุดออก ขูดขูดพี่น้อง เอา นี่วิธีการกลับทางปลา ขออนุญาตวางตรงนี้เลยพี่น้องครับ อ่ะ เงาต่อพี่น้อง เกล็ดเอาออกครับ ปึ๊บ โตใหญ่พี่น้อง ทรงสิลุยๆ เนี่ย อึ๊บ อังลัง อึ๊บ เอาพุงมันครับ นี่ เพิ่นว่าหม่องแซ่บที่สุด <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ที่เป็นมันๆ ครับ ทั้งพุงทั้งหยังเพิ่นอยู่นี่ข้างในนี่ มา มันครับ นัวพร้อม กลมกล่อม กองกันไว้พี่น้อง <laughs> นั่น โอ้ แซ่บคักแซ่บเนี่ย สิติดก้างครับ แซ่บคักแซ่บเนี่ย ฝูงบินทรงสิหลายๆ พี่น้องเอ้ย เรื่องใดได้ยินแต่เสียงเพิ่น เป็นปลาเนาะพี่น้อง นี่ มื้อนี้เฮ็ดมากินอยู่ข้างกองร้อยเลยพี่น้อง อยู่ทางหลังเลยครับ แปลงผักข้างหลังนี่เป็นสวนนะครับ สวนกองร้อยนะครับ เอาไว้ให้กำลังพลปลูกผักกินนะครับพี่น้อง นี่ ข้างหลังนี่ครับ ปลูกผักบุ้ง ต้นผักกาดกวางตุ้งแน่ครับ หนังบ่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นปลาเผานะครับ ปลาเผาหรือว่าปลาโอบเกลือเนาะพี่น้องเนาะ แหวกออกแล้วก็เอาน้ำตำบักหุ่งเทใส่ครับพี่น้องครับ เพิ่นให้น้ำจิ้มมานำอยู่นะ แต่ว่าจ่ากวางบ่มักครับ ก็เลยเอาน้ำตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้อง เทใส่จั่งสิแซ่บ รสชาติคล้ายๆกันกับกินย่างปลากับตำบักหุ่งเลยครับ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาแซ่บๆนำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างหลังเป็นสวนนะครับ หลังกองร้อยนะครับ เพิ่งสิตัดหญ้าตัดยุงเรียบร้อยนะครับ ปลูกผักข้างในได้พี่น้อง ผักบุ้งแหน่ ผักกาดกวางตุ้งแหน่นะครับ เป็นพืชที่มันกินได้เร็วนะครับเนาะ เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง แซ่บๆกับจ่ากวางทุกๆมื้อครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้จ่ากวางทุกๆคลิป ทุกๆมื้อนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ